จังหวัดลำพูนนะครับทางด้านของจังหวัดลำพูนได้มีการส่งมอบศาลาพักคอยภายในศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่เพื่อให้ประชาชนและผู้ที่มาติดต่อราชการได้มีที่พักพิงครับ สโมสรโรตารี่ลำพูนและสโมสรโรตารี่นครหริภุญชัยนำโดยนายจิรยุทธ หิรัญวัฒน์ผู้ว่าการโรตารี่ภาค 3360 ร่วมกับสมาชิกสโมสรโรตารี่ทั้งสองแห่งก็ได้ส่งมอบศาลาพักคอยจำนวนหนึ่งหลังเพื่อให้ประชาชนรวมไปถึงผู้มาติดต่อราชการภายในศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ใช้เป็นสถานที่พักพิงร่มเงาโดยมีนายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นผู้รับมอบครับ
ศาลาพักคอยแห่งที่ 1 ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างจากความร่วมมือจากสโมสรโรตารี่ลำพูน และสโมสรโรตารี่นครหริภุญชัยและภาคีเครือข่าย ที่ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ ภายในศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ และได้มีการสำรวจ เพื่อที่จะเพิ่มการดำเนินการจัดสร้างอีกหนึ่งหลังค่ะ ซึ่งทางจังหวัดลำพูนก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและส่วนรวมค่ะ
ถือว่าดีต่อพี่